นะนี่มาด้วยกันไหม
มาแล้วกัน
มาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มาเลยใช่ไหม
ลงทำทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยอ้าวสี่คนเลย ดูดิคนนี้ชอบเป็นไข้บ่อยๆไข้หน่อยค่ะ
มาเคาะหัวให้มาลูก หายไวๆนะลูกนะ
ไข้เก่งเหลือเกินอ้าวคนนี้สวยค่ะ
หายไวๆหายไวๆเป็นไรพี่ผู้หญิงเป็นไร
ปวด
เอาพลังมาเดี๋ยวอัดพลังให้
อันนี้ตา
เป็นทั้งตาทั้งหัวเข่า
เป็นตรงนี้แล้วก็แขนบวม
เอาขออนุญาตลงเป็นวิทยาทานนะนี่ลูกใครเนี่ย
นั่งอย่างนี้
หลานหนูค่ะ
หลานเอาลงหัวให้นะลูกนะ
หลานเหรอคะ
พี่ปวดตรงไหน
ปวดขา
ปวดขา
แล้วก็ตาสองข้าง
คุณลูกไม่ต้องทำ คุณหลานไม่ต้องทำไม่เป็นไรไม่ต้องไปทำบุญแต่พี่อ่ะ3 คนอ่ะ ไปทำที่วัดคนละ300นะ วัดไหนก็ได้นะ อุทิศงูเปรตพญานาคดำ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด เอาละ ลงหัวให้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาแขวนคอ
อ๋อ
เป็นไง ดีขึ้นไหมพูดดิ1 2 3
1 2 3
4 5 6
4 5 6
ดีขึ้นไหม
ชัดขึ้นแล้ว
ชัดขึ้นแล้วนะ
7 8 9 10
เก่งเก่งเก่ง
อาจารย์ต้องหาอาจารย์บ่อย
พูดชัดแล้วนะเราเป็นแฟนเขาเหรอ
เป็นน้า
นะอันนี้นะ
พูดสิ1 2 3
1 2 3
4 5
6
อ้าวไวเลย
1 2 3
ช้าๆไม่เป็นไร
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ชัดไหม ชัดยัง
ใช่ป่ะ
ชัดไหมตอนก่อนพูดยังไงลองพูดดิ
พูดช้า
ตอนก่อนพูดยังไง
อยู่เงี้ย
พูดยังไง
พูด
ไม่เป็นคำเหรอ
ไม่เป็นคำเลยอาจารย์
นี่พูดได้แล้วนี่ใช่ไหม
ถ้าโมโหนี่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
นี่พูดได้แล้ว เอ้านับไป1 ถึง 20
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไวกว่าคนอื่นอีกอ่ะ ฮะว่าไง
ผมมีครอบครัวเก่าคือผมจะมาถวายอาจารย์
อ้าวได้ตามมาทนาไปนะ
รับครับ
เก็บไว้แขวนเองแล้วกัน ช่วยฟรีไม่ต้องลวงแล้ว
เมื่อ
อย่าไปกังวล ช่วยฟรีช่วยฟรีเก็บไว้แขวนตัวเองแล้วจะได้คุ้มครองเราไง
ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่ะเดิน ดีขึ้นไหมเดินเอาลูกดีแล้ว
เอาดีขึ้นเลยค่ะ
ผมน้ำมนต์ให้นะ
เดี๋ยวน้ำมนต์ต่อ
เช็ดให้พี่เขา
เอาแล้วไม่พรมน้ำมนต์
อ่ะมือนะ ด้วย ด้วย ไปปล่อยปลาบ้างนะทุกคนอ่ะ
ปลาด้วย
แต่หนูยังไม่
ปล่อยปลาเท่าไหร่ก็ได้
หนูยังไม่ทำตา
อ่ะทำตาสิทำตาเลย
เอาอยู่ใส่ตา
ใส่ตาไว้ หลับตาหันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
นั่งนั่ง นั่งเลยนะ มีในโทรศัพท์
ได้ได้อธิษฐานเลย
หันซ้ายหันขวาไม่ได้นะเดี๋ยวไม่เท่ากัน
จ้ะ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ้าวดีแล้วดูได้เลย เป็นยังไงตาโล่งยัง
โล่งค่ะ
โล่งแล้วนะ0 ถึง 100ตาดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
100เลยค่ะ
0 ถึง 100ตาดีขึ้น100เลย อ้าวสุดยอดเลย ตอนก่อนมองไม่เห็นเลยใช่ไหม
ค่ะลาง มองไม่ชัดเลยสวยๆมันไม่สวยกว่าเก่า
นะดีใจไหมตามองเห็นครั้งแรกดีใจไหม
เลยค่ะดีใจมาก
เรามองไม่เห็นคนเลยใช่ไหม
จ้ะ
แล้วตอนนี้ตาโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ
100ค่ะ
100% เลยอ้าวโชคดีนะ อ้าวอธิษฐานบ้าง พี่ขออธิษฐานบ้าง อธิษฐานบ้างอธิษฐานบ้าง
เปลี่ยนตอนกลางคืนนอนไม่ได้เลย
ดีขึ้นยังอ่ะ โล่งไหมลองเดินดูสิ ลองเดินหน่อยถ้าโล่งแล้วก็ดีแล้ว ดีไหม
ได้อยู่
สบายแล้วนะอ้าวนี่บ้างเป็นไงหายปวดยัง เดินดูสิโล่งไหมเอาสร้อยมาก่อนนะ เอาเดินดูนะโล่งไหม โล่งไหมโชคดีนะโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว0 ถึง 100
เดี๋ยวหนูจะมา
ตอนนี้โทรศัพท์ไปไหนมา
ไม่เป็นไร